เออ ขึ้นเลยอ้าย ขึ้นเลย
ขึ้นเลย ขึ้นเลยอ้าย ขึ้นเลย
ไส งาทางไหน
เฮ้ย เซา เซา
โอ้ย งาแล้ว โอ้ย งานี่ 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 งานี่
งานี่ งานี่ ไปเบิ่งบั้งไฟบ่มื้อนี้
ฮ้อน
เออ ก็อยากเบิ่งได้ล่ะ
อู้ เอื้อย บ่ไปดอก
เอ้า อีหยังล่ะนั่น
อีหยังเนาะ บัดคือรูปห้อยๆ มาเนาะ
กินของใหญ่มาจุก
กินของใหญ่
อย่าบอกได้ว่าไปกับพี่อ้ายว่างั้น
เออ โอ้ โหด ฮ้อนสิตาย
เอ้า ความอยากบ่ปรานีไผเด้นาง มันมีเรื่องเวลาเนาะค่ะ
มันใหญ่อยู่สติ
มันก็ใหญ่แล้วเนาะ
คน
ที่ว่าอะไรมาสูน่ะ สูพวกบ่มีผัวนี่ ความมีแฮงมันบ่เข้าไผออกไผหรอก สูบ่เลิกเวลา
สิสู้ของอ้ายบุญจันทร์ได้บ่น้อ
ฮะ
โอ้โอ้โอ้ มันคือฮู้
เออ เจ้าคือฮู้
ก็ข่อยเดาซื่อๆ
เอ้ย อีนี่ ไปหาเฮ็ดหยังกับอ้ายบุญจันทร์มาแล้วได้กูว่านี่ กูบ่เชื่อดอก
คันบ่ได้เห็น
ผู้แต่จ้อยน้อยจังซั่นบอกว่าฉันนี่
โอ้ย อย่ามาเว้า อันนั้นของแท้ ของแท้
กูบ่เชื่อดอก สู้ของผัวกูบ่ได้ดอก
อย่ามาคุย
เห็นว่าน้อยๆ จังซั่นแขนเด้อสิบอก
โอ้ย มันจะมาคุย
เดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่ง โอ้ โอ้ เฮ็ดจังได๋วะ
กูบ่เชื่อ ว่าจังได๋กูก็บ่เชื่อดอกนะ คันกูบ่เห็นกูบ่เชื่อ เออ กูบ่เห็นกับตากูบ่เชื่อ
มาพอดี มาพอดี เห็นมั้ย
นั่งเฮ็ดหยังหลายคนเนี่ย
กินส้ม
กำลังกิน
หากินส้มกินแซว
ไอ้ บักแงวก็ได้กินหลายล่ะ จะกินบักไฟหั่นนะ ขึ้นบักไฟหั่นนะ อ้ายให้กินแน่
เออ ขึ้นบักไฟให้กินแน่
มีบักแงวกับยาบักไฟ
นี่ มันอยู่ใกล้ๆ มันอยู่ใกล้ๆ
มันสุกอิ่มๆ แล้วมันหวาน
ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวข่อย
นี่ อ้าย อ้าย
นี่บ่
นั่นล่ะ ถ้าเบิ่ง
เออ นั่นล่ะอ้าย
สมความคุยบ่
ขึ้นมาสิแม่ต่ำๆ หนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวซ้ำนี่
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ก้าว 2 บาทก็ฮอดตัวซ้ำ
เออ ขึ้น ขึ้น ขึ้น
เออ ขึ้นเลยอ้าย ขึ้นเลย
ขึ้นเลย ขึ้นเลยอ้าย ขึ้นเลย
ไส งาทางไหน
เฮ้ย เซา เซา
โอ้ย งาแล้ว โอ้ย งานี่ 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 งานี่
งานี่ งานี่
ใส่งาใด งาใด
งานั่นล่ะอ้าย
งาใด
พูดไหนล่ะบัดนี้ โอ้ย โอ้ย
ไปไสเบิดล่ะ ไปทำไมอยากบักไฟ บักไฟ ดึงไปก็มาจนหลุด โอ้ย เห็นหมดแล้วเนาะของข่อยนั่น จัง